ดุก
เออกลิ่นมันหอมเหมือนทุเรียนผมเรียกว่าปลาดุกพันหมอนทอง โอ้ยคนมา
<laughs> ตัวตัวมันตัวมันจะเป็นหนาม
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรไอ้เปลือกทุเรียนนี่มันยุ่ยเวลาลอยน้ำเนี่ยเนื้อมันจะยุ่ยเหมือนวุ้นมันจะแหนบกินมันเลยเหลือแต่เปลือก
เออครับ ครับ
เหลือแต่เปลือกนอกนิดเดียวมันก็พุหมดแหละ เออเพราะฉะนั้นเปลือกทุเรียนก็เป็นอาหารปลาเนื้อทุเรียนก็เป็นอาหารปลา
ครับ
สบาย
เออ
เออไม่ต้องให้อาหารสบายไหม
สบาย
เออปลามันก็นอกจากจะกินทุเรียนแล้วเราก็ยังกินหอยอีก เออแล้วตอนนี้ปูล่ะปลามันกินไม่ได้ด้วยปูอะไรกินปูให้ทาย
ครับใช่ อะไรกินปู
เออสมัยเด็กน้อยนี่ผมถนัดเลย
อะไรกินปูครับอะไรกินปูครับคน
อะไรชอบกินปู
คนนี่นะครับ
โอ้ยผมก็ไม่ชอบเท่าไรดอกผมชอบกินปลามากกว่า
นี่อ้าว
อะไรเอ่ยชอบกินปูใครทายถูก
ไทยไทยถูกครับ
ให้น้ำหนึ่งแก้ว ก <laughs> บกบเออกบ
กบเออมีคนบอกกบ
เออกบเนี่ยนะเวลามันทำรูเนี่ยมันจะทำเข้าไปในรูปูแล้วก็กินปูอยู่ในนั้นเลย
โอ้ครับ
ผมก็ปล่อยกบเนี่ยจะไม่ยากอะไรหรอกใช่ไหมล่ะกบมันก็กินปูมัดแน่แล้วทำไงกบจะอยู่ปลูกตะไคร่รอบนาเอ๊ะรูปเห็นรูปแบบเนาะตะไคร่นี่ปลูกรอบนาเลยให้กาให้กบอยู่
ครับ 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 ทำไมล่ะครับให้กบมันซุกอยู่
กบซุกอยู่ตามกอตะไคร่เออแล้วนี่มีอีกอย่างหนึ่งบอกตะไคร่มากๆก็หนูมาแล้ววะ
เออครับ อ่านั่นเองครับ
เออหนูมาทำยังไง
มันชอบมาคุดรูอยู่ตาม
ปล่อยงูอยู่เลยครับ งูนี่นะผมมีงูเต็มเลย
ตาย ตายจะไปนานได้ไหมนี่
เอา นี่
แปลว่างูจะ
สัตว์โลกนะมันไม่เบียดเบียนกันหรอกเราอย่าไปวุ่นวาย
ครับ
เดินไปก็ให้สัญญาณให้เขารู้ว่าเรามาแล้วนะ
มาแล้วนะครับงูครับผมมาแล้วนะครับ
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมันเป็นเพื่อนกันครับ
โอ้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจะอะไรฟังแล้วตอนนี้ต้นไม้ผมปลูกรอบนาเนี่ยนะ นกมาทำรังเป็นโอ้โหเป็นไม่รู้กี่ร้อยรัง
ครับ
นกมันก็กินแมลงให้เราทั้งปี
ครับ
นกกินแมลง งูกินหนูกบกินปู
ครับ
แล้วก็ปลากินหอย
เป็นระบบนิเวศเลยเป็นวัฏจักรเลย
เออมีอะไรมีอะไรเหลือ แล้วก็หญ้าเม็ดหญ้าเล็กๆน้อยๆผมก็เลี้ยงปลาเฉาฮื้อ
อ๋อ
ปลาเฉาฮื้อกินก้าไอ้เม็ดหญ้าไอ้หญ้าที่งอกขึ้นมาในน้ำตัวเล็กๆปลาเฉาฮื้อกินหมดไม่เหลือ
ครับ ครับโอ้ครับ
สบาย
โอ้
ลำบากไหม
ไม่ลำบาก
เออ
สบาย
แล้วผมลงทุนเรื่องอะไรบอกให้เล่าให้ฟังสักเรื่องนี้ เขาก็หว่านกิโลอาลงทุนเมล็ดข้าวหนึ่งกิโลต่อไร่ คิดไปเลย
หนึ่งกิโลต่อไร่
สามสิบบาทสามสิบบาทนั่นเราลงทุนหนึ่งสามสิบบาท
ครับ
ค่าหว่านผมหว่านสามนิ้วเออทำไมต้องหว่านสามนิ้วคนธรรมดาก็ต้องหว่านห้านิ้ว
ใช่ครับนี่เดียว
นะหว่านห้านิ้วเต็มกำมาโอ้ยเท่มากครับเท่อย่างงี้ครับโอ้โหเท่มากหว่านห้านิ้วปรากฏว่าหว่านไปไกลปรากฏว่าเป็นไงไหมไม่รู้ว่ามันไปตกตรงไหนเลยคราวนี้
ครับ
ไม่ตกเลยไม่แน่ใจทำไงซ้ำ ซ้ำอีกซ้ำอีกเนี่ยลูกหน้าผมอยู่บ้านคงยางเนี่ยอยู่ทางคงยางบ้านคอนไซเนี่ยแกบอกว่าแกใช่ไร่หนึ่งใช่กระสอบหนึ่ง
ตามอีก ครับใช่ส่วนใหญ่ก็จะขนาดนั้นแหละครับ
โอ้ยตายผมใช้กิโลเดียว
ครับ
ผมหว่านสามนิ้ว
ถ้าทำท่า
สามนิ้วอย่างนี้แหละก็จับเนาะใส่ตะกร้าใส่ถุงอย่างนี้เนาะหว่านอย่างเงี้ยนะ หว่านสามนิ้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่า เรามองเห็นเลยว่าเม็ดเข่าร่วงตรงไหน
มันหว่านได้ใกล้นี่ครับ
หว่านใกล้ๆอย่างนั้นเราจะได้รู้ว่ามันมันหนาพอหรือยังให้มันห่างกันศอกหนึ่งอ่ะแต่ละเม็ดให้ห่างกันศอกหนึ่งศอกหนึ่งศอกหนึ่งอันนี้ทีก็นั่นก็พยายามฝึกต้องฝึกต้องหัด
ครับ ต้องความต้องความมือใช่ไหมหงายไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวจับอย่างนี้แหละจับอย่างนี้แหละจับแล้วก็ดึง
อ๋อ
จับแล้วก็ตึง
เออ
จับแล้วก็ตึงกะว่าอย่างนี้ว่าให้แต่ละเม็ดห่างกันศอกหนึ่งพอดี
ครับ
ชา
นั่นดิ
หกไร่นี่ผมใช้เวลาตั้งสามสี่ชั่วโมง
อืมครับ
เออเขาบอกว่าโอ๊ยจะไปทันกินเหรอ
เนาะ
จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน
แดด
โอ้ยผมหว่านหกไร่ผมใช้เวลาสามสี่ชั่วโมง
ชาวนากลัวแดด
จะรีบไปไหนกูแดดก็ไปหว่านตอนเย็นตอนเช้าก็ได
เนาะก็ไม่มีใครเขาห้ามหรอกเนาะ
้ เออใครเขาห้ามเขาห้ามไปนาตอนเย็นไหมล่ะ
เขาไม่ห้ามครับแดดร้อนเขาก็ไม่ได้ห้ามไปไปดำนาตอนแดดร้อนนะครับเนาะ
เอ อ เอ อ ผมก็สบายสบาย
เออ เออ
เชื่อไหม อานิสงส์ปีที่แล้วนะผมเล่าให้ฟังปีที่แล้วนี่เป็นมหัศจรรย์ในชีวิตผม ผมหว่านเขาวันเดียวครับวันพืชมงคล
วันเดียวก็วันพืชมงคล
วันนั้นนะผมหว่านเขานะเชื่อไหมเมฆครึ้มทั้งวันเลย
ครับ
เป็นมงคลจริงๆพืชมงคลจริงๆ
อืม
ผมนี่ประทับใจจริงๆผมหว่านเข่าเสร็จภายในเวลาสองวันทั้งสองวันเลยวันที่เก้าเริ่มต้นแล้วก็วันที่สิบสองวัน
ครับ
เสร็จเมิด หว่านสามนิ้ว
ครับ
สบาย
โอ้นี่นี่นี่
เออสบายสามนิ้ว
อันนี้หวานอันนี้หวานหรือปล่อยมันงอกเองครับเนี่ย
โอ้อันนี้นาคนอื่นไม่ใช่นาผม
เอา
นาแตกระแหงอย่างนี้ไม่ใช่นาผม
เหรอครับ
เออนาคนอื่นอยู่ใกล้ๆ
เออ
เออถ้านาผมนี่ต้องไม่มีดินแตกระแหง
ครับ
เพราะว่านาผมนี่มันเกิดเยื่อดินคุม คุมเพราะว่าดินผมไม่ไถใช่ไหมล่ะ
ครับ
ดินไม่ไถมันจะเกิดเทือกธรรมชาติ
ครับใช่
เกิดเทือกธรรมชาติหว่านไปปั๊บจะจมพอดีพอดีพอดีทุกเม็ดเพราะนั้นเข่าอย่าไปแช่ เอาเข่าแห้งในหว่านสบาย
หวานเลยเข้าแห้งเลย
เข่าแห้งในหว่านสบายสบายมันจมเอง เพราะว่าเยื่อดินนี่มันเหมือนวุ้นเบาๆเหมือนอะไรบอกมันเหมือนเมือกเมือกอ่ะ
เหมือนเหมือนครีม
เออครีมเมือกเมือกหว่านไปจะลอยปริมปริมพอดีทุกเรื่อง เม็ดเข่าก็เป็นปริมเม็ดถั่วก็เป็นปริมพอดี
ปกติต้องเข่าแช่น้ำสองวันเนาะ
นะครับ ไม่แช่ผมไม่แช่ผมไม่ขยันขนาดนั้น
เนาะทำแบบขี้ข้านเลยเนาะ
ทำแบบขี้ข้านสุดๆอ่ะเออ
ครับ
ทำอะไรผมก็ไม่ทำขนาดปุ๋ยไปหว่านทั่วผมก็ไม่หว่านนะไปหว่านก็ไม่หว่านทำอะไรก็ไม่ทำทำเอาสบายสบาย
ครับ
ทำแบบคนไม่มีเวลานะผมพูดตรงๆนะผมเป็นอาจารย์มหาลัยนะ
ครับ
แล้วไม่ใช่ว่าแค่เป็นอาจารย์สอนวิจัยเฉยๆ
อืมหวย
ผมยังต้อง มาทำงานกับชุมชนอีกต่างหาก
ครับ
นี่อย่างวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปนาแล้ว
ครับ
เนี่ยเสียโอกาสแล้วนี่เห็นไหมล่ะ
อ๋อสละเวลาไหมสละเพื่อ
อ่าสละเวลาใช่ไหมนี่แล้วหอยนี่หอยที่ตัวใหญ่ๆผมก็เก็บใส่ถัง แล้วก็มาร์กด้วยเปลือกผลไม้ไม่ซื้อกากน้ำตาลบางคนบอกซื้อกากน้ำตาลไหมผมไม่ซื้อ
ครับ อ้าว
ซื้อทำไม
ทำไมล่ะครับ
เปลือกผลไม้ถมถืด
ก็ปกติเวลาเอาอะไรมามักก็ต้องใส่กากน้ำตาลเนี่ยครับ
เอาไอ้นั่นพูดคนรวย
โอ้พวกคนรวย
ผมไม่ใช่คนรวยผมคนจน
ก็เอาเปลือกผลไม้แทน
อะไรก็ได้เปลือกส้มเปลือกอะไรเขาขานเขาคันทิ้งไม่เจอถูกการถนนเนี่ยข้างถนนเปลือกสับปะรดเปลือกส้มเปลือกมะม่วงเปลือกอะไรที่หน้าฝนมีตลอดแล้วก็หอยมันจะมากหน้าฝน
ครับ ครับ
แล้วก็ผลไม้ก็มากหน้าฝนแล้วก็เทใส่ลงไปมาร์กลงไปใส่ใส่ไปแล้วมีเท่าไหร่ก็ใส่แต่อย่าให้เหม็น
ครับ
อย่าให้เหม็น แค่นั้นนะพอแต่ก่อนผมโง่อยู่ผมไปซื้อกากน้ำตาลมาตอนหลังมันหาซื้อยากแล้วก็แพง
ตอนนี้ก็เขาก็งอก เดี๋ยวจะหายโง่ละ
อ่าเพราะฉะนั้นผมไม่ซื้อกากน้ำตาลไม่ซื้อ
มีคนโวยวายนะครับข้างหลัง
ลงทุนลงทุนเขาหนึ่งกิโลต่อไร่ปุ๋ยไม่ได้ซื้อ ยาไม่ได้ซื้อ
ครับ
อ่าคิดว่าผมลงทุนเรื่องอะไรบอกมาไถผมไม่ได้ไถ
เออ
ดำก็ไม่ได้ดำ
เนาะ
อ่า
อย่างน้อยก็เกี่ยว
อ่าผมลงทุนเรื่องอะไรว่ามาว่ามา
เกี่ยวอย่างเดียวนี่แหละครับเนาะ
เกี่ยวนี่ก็ไปดอกเล็กน้อยมาเกี่ยวไงห่วย คือไปจ้างรถเกี่ยวนี่มันเสียนะ จ้างรถเกี่ยวหนึ่งมันเหยียบดินเราเสีย
ครับ
ดินนาเสียหมดเลยนะรถเกี่ยวมาทีในดินเป็นร่องแล้วตอนมันกราบรถเนี่ยโอ้โหดินเป็นกองพะเนินบ้าบอคอแตก
อ๋อครับ
นาเสียหมด
ครับ
ผมไม่เอาอะ เอาเด็กน้อยมาเกี่ยวหาเด็กหาเด็กน้อยเออ
เนาะ เกี่ยวมือนี่ดีกว่าเนาะดีกว่า
เออใช้เคียวเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวมือก็จะหาว่าโง่อีกเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
มีผู้ใหญ่บ้านผมนะครับบ้านเออชอบ
เออ เออเออเอาใครจะถามอะไรว่ามา
ผู้ใหญ่เขาสงสัยว่าเอ้ากากน้ำตาลออกมา
กากน้ำตาลไปซื้อทำไม เออใครมีอ้อยเอาอ้อยตัวเองเลยซับซับใส่เข้าไป
อ๋อต้องต้องโง่ก่อนฉลาดใช่ไหมครับโง่ก่อนถึงจะฉลาด
อ้าวธรรมดาแต่ก่อนคนเรายังโง่แต่วันนี้ก็ยังโง่เหมือนเดิม
<laughs>
เอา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 ถามมาเลย
เออ
โอ้ยมันจะมากินตอนไหน มันก็มีเข่าทั่วไปแหมจะไปกลัวอะไรจ้างแท็กเต็มทุ่ง
เนาะแปลว่ามันก็ไม่
ก็แบ่งกันเขากินบ้างนิดๆหน่อยๆไม่หวงนักหนา ไอ้ทีรถเกี่ยวมันไปปล่อยให้ร่วงตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์ยังปล่อยให้เขาเกี่ยวไม่ได้ไหมทำไมไม่บอกว่าเกี่ยวเข่ายังไงใช้รถเกี่ยวยังไงเม็ดเข่าถึงจะไม่ร่วงทิ้งถามดินกมันกินไม่ถึงนั่นหรอกนิดๆหน่อยๆ
อ๋อแปลว่าแปลว่านกนี่กินน้อยกว่าเม็ดเข่าร่วงตอนสีตอนเกี่ยว
เออก็แบ่งเขาบ้างเขามาช่วยเราทำนา
ครับ เออนกมาช่วยทำนา
เออก็นิดๆหน่อยๆมันกินไม่ทันหรอก
ครับ
ส่วนใหญ่มันกินแมลงนกแถวนั้นน่ะเพราะว่าตลอดปีเนี่ยเราไม่ได้มีเข่าตลอดปีนกมันจะกินอะไร
ครับแปลว่ามัน ครับ
มันกินแมลงจนชินน่ะ
ครับ
มันจะมากินเข่าตอนไหนนักหนา
นกมันก็ไม่ได้จับ
แวบเดียว
มันไม่ได้มาจับมือลงกันนาแปลงเดียวดอกเนาะ
เนาะมันก็ทั่วไป
ลงตัวไป
มันก็มีทั่วไป ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกแบ่งให้เขากินบ้างนิดๆหน่อยๆ
เออขนาดขนาดหวานทีๆมันกินมดบางเลย
อะไรนะ เอาแสดงว่าคนเดียวสิ
<laughs> หวานคนเดียว
เออไม่เป็นไรเราแบ่งเขากินบ้าง
แบ่งครับกินบ้าง
อืมแบ่งเขากินบ้างธรรมดา ผมไม่ห่วงแล้วผมเสียนิดหน่อยผมได้แค่ตันตันหนึ่งก็พอกินแล้วอย่าไปเอามาก
ครับ
นี่ภาษาพ่อผม ไร่หนึ่งได้ตันหนึ่งก็พอแล้วนกแบ่งกินไปมั่งก็ช่างมันเป็นไรล่ะ คิดอะไรมากนักหนา
แล้วปลานี่ได้ด้วยไหมครับ
โอ้ยปลานี่ถมถืด
ตอนตอนเกี่ยวกับ ปลาเยอะมากเลย
ทำปลาล่ามาแจกโคราชนี่นะมาแจกบ้านคงยางนี่มาแจกอยู่ขอนไทรเนี่ยปลาล่าบ้านผมนี่เหลือกินปลาเหลือกินทุกวัน
ครับ
หมาผมนี่ต้องกินปลาเป็นอาหารประจำวันผมเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงหมานี่ใช้ปลาวันละกิโลนี่เนี่ยผมใส่ตู้แช่เนี่ยเต็มตู้แช่เลยมันกินไม่ทันปลาน่ะปลามันมากโพด
<laughs>
อยากถ้าอยากกินปลาก็ไปไปไปเฝ้าบ้านเลยผม
เนาะ ไอ หมาก็ชอบนะชอบกินนะแต่ผมไม่อยากเป็นหมา
<laughs> นี่อ่ะนี่รถรถรถผมส่วนตัวเลยนี่รถขนแบบนี้แหละ
ไหนบอกรถเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อีกคันคนละคันไอ้คันนี้ภรรยาอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง ไอ้คันนี้ตัวเก่าไอ้อีกคันหนึ่ง อ่าดูดูมีคันหนึ่งคันไปใช้ประจำ นี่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 ถ้าแถวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆเอาไอ้ใช้งานเด็กน้อยนะ
เอารูปรูปใหม่กว่านี้รูปใหม่กว่านี้ มันมีรถขนงัว รถเก่าไก่รถคันนี้อีกคันหนึ่งผมมีสองคัน
ครับ
รับไทย ขอไม่หน่อยขอไม่
ตะโกนถามเลยครับ เดินไม่ยากแท้ <laughs> เอามีคำถามนะครับจากท่านดำรง อาสานะครับ
เอ่อกราบเรียนท่านด็อกเตอร์นะครับ ผมจบเอ่อเทคโนปวส ช่างยนต์ อยากกราบเรียนว่า ในการปฏิบัติครั้งแรกเนี่ย ถ้าไม่มีการลงทุนเนี่ยแม้กระทั่งร่องน้ำเนี่ยถ้าเราไม่ใช่รถแมคโครขุดเนี่ย ผมมองเห็นภาพเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีการลงทุนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ว่าว่าไม่ใช่ลงทุนผมลงทุนถ้าไม่นับเรื่องซื้อที่ก็ไม่นับเรื่องปรับที่เนี่ยที่เหลือผมไม่ทำอะไรแล้วไง
ไม่ไม่ไม่ ครับแต่ผมแต่ผมขอแย้งนิดนึงนะ ขอแย้งนิดนึงครับว่า ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการลงทุนแม้กระทั่งเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ทุกทุกอย่างต้องมีการลงทุน จะไปทำโดยไม่มีการลงทุนเนี่ย ไม่ใช่ครับ
ไม่ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ลงทุนผมลงทุนใช้ลงแรงตัวเองไงทั้งหมดที่ผมทำเองว่าไงไม่ได้จ้างอย่าไปจ้างเขาอย่าไปซื้อรถ อย่าไปใช้น้ำมันอย่าไปใช้ปุ๋ยอย่าไปใช้ยานี่ผมก็พูดแค่นี้แหละทุนทั้งหมดที่ลงเนี่ยนอกจากซื้อที่กับรับที่เนี่ยนะก็เหลือแต่แรงงานของผมแค่นั้นแหละ
ครับ
ตอนนี้ผมสมมุติว่าชาวบ้านนี่มีที่อยู่แล้วเนาะ
มีที่อยู่แล้วครับ
อ่าสมมุติว่าตัวเองมีแรงงานอยู่แล้ว
ครับ
ถ้านับจากนั้นมานี่มันไม่มีเลยมันไม่มีอะไรจะต้องลงอีกแล้ว
ครับ
สมมุติว่ามีที่แล้วผมไม่ลงทุนไม่ใช่ครับ ผมลงทุนไปสองหลายล้านแล้วกันไม่ต้องพูดว่ากี่ล้าน
ครับ
ผมลงทุนหลายล้านซื้อที่
ครับ
ถ้าผมมานั่งคิดตรงนั้นนะตายเลยครับ
ครับ
มันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
อ่าแต่ว่าอย่านับได้ไหมเรื่องที่ผมซื้อที่เท่าไหร่ไม่ต้องนับได้ไหม
ครับ
อ่าไม่ต้องนับว่าผมปรับที่เท่าไหร่ได้ไหม อ่า
มานับแต่ตรงเรื่องของ
นับตั้งแต่ว่าเมื่อเราทำนาแล้วเนี่ย เราจะต้องลงทุนอีกเท่าไหร่
ครับ
ผมไม่ลง แค่นั้นนะที่ผมนับ
ครับ
ว่าไม่ลง แต่ลงก็คือแรงตัวเองแรงตัวเองนี่ลงอยู่
ครับผม
อย่างอื่นไม่ได้ลงครับ
ครับ
ผมนับว่าชาวบ้านก็มีแรงตัวเองเหมือนกัน ผมคิดอย่างนี้คือผมตั้งสมมติฐานอย่างนี้ว่าชาวบ้านชอบบ่นว่าลงทุนแพงเลยขาดทุน
ครับ ครับ
ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ลงทุนเลยมันจะได้ไหมล่ะ
อืมครับ
ก็ผมก็ลองทำไงนี่เวทีทำ
ครับผม
ผมไม่ได้หมายความว่าท่านต้องทำเหมือนผมแต่ขอให้คิดเหมือนผมอะไปได้
ครับ นะครับ
อย่าลงทุนแค่นั้นแหละ ไปได้แน่นอนไม่มีปัญหา อ่าจะทำวิธีไหนก็ได้อย่าลงทุน
อย่าลงทุน อย่าลงทุนหรือ ลงทุนให้น้อยที่สุด
ครับให้น้อยที่สุดก็ได้
ให้น้อยที่สุดแล้วกัน
น้อยที่สุดก็ได้อย่างผมนี่ไม่จ้างเลย
นะครับ ครับ
ถ้าท่านจะจ้างมั่งก็แล้วแต่ตามสบาย
ครับ
ผมไม่จ้างเพราะว่าผมต้องการความรู้
ครับ
ผมต้องการเรียนรู้ผมว่าเอาความรู้ที่มาคุยกับชาวบ้าน
ครับ
ถ้าผมไปจ้างเขานะเวลาชาวบ้านถามอะไรผมตอบไม่ถูกอะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าผมไม่ได้ทำเอง
ครับ
เออนี่คือปัญหาถ้าผมจ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าผมมีเงินค่าจ้างไหม จะพูดจริงๆก็มีอยู่
ครับ
ไก่เงินค่าจ้างแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ผมจะจ้างไปทำไมจ้างเพื่ออะไร
ครับ
ผมลำบากนักหนาเลยที่ต้องมาจ้างคนทำนาให้ผมกินน่ะ
เออ ครับโอ้โห
ฮะ เออ
ผม
ผมมาเงินเดือนเท่าไหร่ผมไม่อยากพูดนะ
เออ ผมลำบากนักหนาเหรอที่จะต้องจ้างคนมาทำนาให้ผมกิน เออ
เออผมทำนาเพราะผมอยากรู้
ครับทำนาเพราะเราอยากทำ
เออ อ่ะถามต่อถามต่อเชิญนะเชิญ
ครับมี คำถามไหมครับ อ่ามีคำถามไหมครับ ครับผู้ใหญ่มีอะไรไหมครับท่านครับตอบ แค่นี้
อะไรนะโดนไล่ออกไปแล้ว
นะครับ เอาแล้วอ่าครับ
เอาเลย <laughs> คนรู้ตัวว่าโง่คือคนฉลาด
อาจารย์นั้นแล้วครับ
คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดคือคนโง่
ครับ ก็ก็คงจะเป็นที่
มีอะไรไหมฮะ
เอ่อ
เชิญครับเชิญเชิญ
ผมอยากถามว่า อาจารย์เนี่ย คิดถูกต้อง
ใครสงสัยอะไรอย่าไว้ในใจเด้อข้าน้อยนะโง่เลยไม่กล้าถาม
ฮัลโหล ครับ ท่านดอกเตอร์ ผมถือว่าความคิดของท่านดอกเตอร์เนี่ยถูกต้องใช่แต่ว่า ชาวบ้านเนี่ยถ้าจะมาปฏิบัติจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับจะเอาเงินไหนสองสามล้านไปลงทุน
เอา พูดคนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยากถามดรว่า
ไม่ได้ผมไม่ได้ลงทุนท่านมีนาอยู่แล้วผมสมมติถ้าท่านไม่มีนานะไม่ต้องมาคุยกับผม ผมจะคุยกับคนที่มีนาอยู่แล้วแล้วไม่รู้จะทำยังไงถึงจะได้กำไร
เอาถ้า
คนที่ยังไม่มีนาเหมือนชาวนาจนๆอย่างผมเนี่ยคุณต้องไปทำงานอย่างผมซะก่อนมันถึงจะมีเงินมาซื้อนาไม่ต้องคุยกันหรอกตรงนั้นน่ะคุยกันว่ามีนาแล้วจะทำนาอย่างไรจึงจะได้กำไรตรงนั้นง่ายกว่าไม่ต้องมาเทียบหรอกไม่มีประโยชน์คุยกันไม่ไม่ไม่เข้าประเด็นเลย ประเด็นคือว่าท่านมีนาอยู่แล้ว ท่านอยากจะรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะได้กำไรแค่นั้นน่ะมาคุยได้
ครับหมายถึงว่าหลักการของท่านดรหมายถึงว่า คือหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งมีมีมีที่ทำกินสี่ห้าไร่
ไม่ ไม่
หมายหมายถึงว่ามีมีที่นา
ไม่ใช่ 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 วัตถุประสงค์ผมคือผมต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นว่า เมื่อเรามีนาอยู่แล้ว เมื่อเรามีแรงงานอยู่แล้วทำอย่างไรเราจะทำนาโดยไม่ต้องลงทุนเลยก็ยังได้ข้าวกิน นี่คือวัตถุประสงค์
สมควรสอบตกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาตนะคะอาจารย์
ครับเชิญนะ
เอ่อเข้าใจที่ประเด็นที่อาจารย์พูดขออนุญาตแจมนิดนึงเรื่องของการทำนาที่อาจารย์มาพูดให้ฟังเนี่ย ทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้เข้าใจว่าเริ่มจากการที่เรามีนาอยู่แต่เราทำนาโดยพึ่งพาคนอื่น
ถูกต้อง
แต่อาจารย์มาพูดให้ฟังถึงว่าเมื่อเรามีที่นาอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นหรือพึ่งให้น้อยที่สุดได้โดยวิธีใด
ถูกต้องครับ
ตรงนี้คือประเด็นนะคะคุณดำรงสมควรติดศูนย์นั่นเอง
ถูกต้อง ครับครับ โอ้โหไม่ขนาดนั้นครับความเข้าใจอาจจะไม่ตรงกันทีเดียวนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือประเด็นอยากให้ทุกคนรู้ว่าเมื่อท่านมีนาแล้วท่านจะทำนาอย่างไรจะไม่ต้องลงทุนหรือท่านไม่มีทุนเลยแม่ยายยกที่นาให้ทำไงดีวะนี่คือคำถามผมได้รับประจำเลย
ครับ
มีคนยกให้แปดสิบไร่ทำไงดี
ขายด้วยครับเป็นผม
ผมจะทำนาเอาขายเลยแม่ยายก็ทีบเลยครับ
ขายไม่ขายตรงที่เราทำไม่ไม่ทั่วเอาไว้ตรงที่เราพอทำได้
อ่าเอ
<laughs> เนี่ยโดนจีบแล้วโดนจีบแล้ว
อได้ได้ได้ เออโดนโดน
<laughs> มันมากไงครับแปดสิบไร่มันมากเอาไว้สักยี่สิบเออหกสิบขาย
เอาห้าไร่ก็ได้ห้าไร่
ครับครับ
ผมมีนาอยู่ห้าไร่รถไถก็ไม่มี
ครับ
มีแต่แรงงานตัวเองจะทำยังไง
ครับ
เออปุ๋ยก็ไม่มียาก็ไม่มี ไถนาก็ไม่เป็นดำนาก็ไม่เป็นเนี่ยให้ทำไง
ถ้ามันมีการระบาดของพวกเอ่อเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลล่ะครับ
ไม่รู้สิเพราะว่าข้าวผมมันแข็งแรง
โอ้ข้าวแข็งแรง
เราทำให้ข้าวเราแข็งแรง เวลาใส่ปุ๋ยอย่าใส่อ่าผมไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
อ่าครับ
พอไม่ใส่ปุ๋ยเคมีข้าวมันจะแข็งแรง
ต้นมันแข็งแรงมันต้านทานโรคได้
อ่า อ่าเอางี้คนที่มาที่นี่นี่กลับไปบ้านจะเป็นหวัดหมดทุกคนไหม
ไม่เป็นครับ
ทำไมล่ะ
ก็ภูมิคุ้มกันมันต่างกัน
มันต้องมีบางคนที่เป็นหวัดเดินอยู่แถวนี้สักคนหนึ่งจนได้แหละ
ครับใช่มีครับ
เพราะฉะนั้นคนกลับไปต้องเป็นหวัดหมดทุกคนเพราะว่ามันติดใจคนหนึ่งที่เดินอยู่วนไปวนมาเนี่ยถูกต้องไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ทำไม
ภูมิคุ้มกันมันต่างกันไงครับบางคน
อ่า
มีภูมิคุ้มกันดีก็เขาก็ไม่ติด
อ่า
บางคนก็ติดแล้วหายไวบางคนก็ภูมิอ่อนแอก็ติดแล้วก็เป็นมากไปเลย
เออก็มีบ้าง
อ๋อครับ
เออ
งั้นก็แปลว่าข้าวเราก็มีการระบาดบ้างเล็กน้อย
ก็อาจจะมีแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหานะ
ครับ
ไม่ใช่ปัญหา
นั่นก็คือเราสร้างสร้างความแข็งแรงให้กับต้นข้าวเราแล้ว
ใช่ก็เหมือนเนี่ยคนเดินมาในงานเนี่ย
ครับ
กลับไปยังเป็นหวัดตายหมดทุกคนไหม
ไม่เป็นนะครับ <laughs>
นี่คือคำตอบ
นะครับก็ก็คงได้รับความกระจ่าง มาพอสมควรนะครับในเรื่องของการ ทำนาแบบขี้เกียจเนี่ยนาขี้ข้านนะครับผมเรียกนาขี้ข้านนะครับ
เออเออ
นะครับพูดกันแบบง่ายๆเลยบอกนาแบบเหมือนไม่ต้องทำนะครับ
เอาเอา เออ
แต่ว่าได้ผลผลิตสูงกว่าคนที่ ทำทุกวิถีทางแบบทุนนิยมนะครับ
คือ คือผม ผมคิดอย่างเดียวว่า
เอาอะไรครับเนี่ย
นี่ข้าวผมข้าวผม
โอ้ครับ
ผมคิดอย่างเดียวนะครับ ทำนาให้ได้กำไรสูงสุดผลผลิตเท่าไหร่ช่างมัน
อ๋อครับ
ผลผลิตเท่าไหร่ช่างมันให้ได้กำไรสูงสุดเพราะว่าผมสนใจกำไรผมไม่ได้สนใจผลผลิต
<laughs> สนใจกำไรอย่างเดียว
เพราะว่ากำไรอย่างเดียวซึ่งผมได้กำไรไร่หนึ่งเนี่ย ผมได้กำไร ไร่ละประมาณสามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่น
ครับ
สามสี่หมื่นบาทผมได้กำไรอยู่ประมาณนั้น ใครทำนาได้ขนาดผมบ้างเอา คิดว่าผลผลิตสูงๆนั้นได้เท่าไหร่ พูดกันตรงๆนี้เลย ผมได้กำไรไร่ละประมาณสามสี่หมื่นบาทเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่มากอ่ะ เขามีอยู่สิบกว่าไร่ก็ ขายข้าวได้ทั้งหมดถ้าขายพร้อมกันก็ได้ซื้อที่ได้ไร่หนึ่งพอดี
ครับ
ไร่ละสองแสนกว่าบาท นี่เหลือกินนะไม่เป็นเหลือกิน
นี่
เพราะฉะนั้นผมเอากำไรสูงสุดเป็นตัวตั้งอย่าเอาผลผลิตสูงสุด ผลผลิตสูงสุดของผมเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นผมยังไม่สูงผมได้แค่ตันเดียวบางคนก็ได้ถึงเกือบสองตัน
อย่างเขตพื้นที่ขามทะเลสอเนี่ยครับเวลาน้ำเวลาหน้าน้ำน้ำมันมามากนะครับ จะทำยังไงหน้าแล้งมันแล้งไปเลยหน้า
อันนี้เนี่ยคือปัญหาที่เราต้องทำคันเก็บน้ำนะ
ทำทำที่เก็บน้ำ
ทำคันเก็บน้ำไปบ่อเก็บน้ำบ่อเก็บน้ำโอเคโอเคเดี๋ยวนันจะไม่ได้พูด
ครับ อืมต้องยกคันนาให้สูงแล้วต้องทำที่เก็บน้ำ ครับก็
มีอะไรจะถามผมอีกไหมครับผมจะได้กลับบ้านแล้ว
ครับ
เชิญเชิญเชิญ
<laughs> เอาเชิญครับน้องต้องครับเชิญ
ครับอาจารย์ครับผมขอสอบถามว่า ไอ้ที่เราปลูกข้าวอ่ะของปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วมันมาเป็นตอซังของปีเนี้ยแล้วเราจะเอ่อจัดการยังไงครับเราจะหว่านเมล็ดไปเลยหรือว่าต้องเอ่อกำจัดมันก่อนครับกำจัดโดยวิธีไหนครับ
กำจัดทำไมครับจะกำจัดทำไมครับ
เอาแล้วเราถ้าเราไม่กำจัดเราก็หว่านข้าวทับไปเลยหรือไงครับ
ครับไอ้ถ้าพี่ชายเราก่อนที่เราจะเกิดเราต้องฆ่าพี่ชายเราทิ้งก่อนใช่ไหม
ก็เราคือเราหว่านแบบลก
มันเสียหายตรงไหนฟางที่อยู่มันเสียหายตรงไหน ฟางมันทำให้เราเสียหายตรงไหน ก็นั่นน่ะมันเสียหายตรงไหนตอซังนะ
ก็คือเราหว่านลกๆไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่รกครับสสวยครับ หัวคนนะคนทิ้งให้หมดนะมันรก
แล้วแล้วคือการหว่านเราก็หว่านทับตอซังไปเลยนี่นะครับ
ไม่ต้องหว่านทับหว่านแทรกเข้าไป
หว่านแทรก แล้วเราจะมองเห็นได้ไงครับพอสมมติตอซังมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันก็มองก็เราก็หว่านให้มันห่างๆเราก็มองเห็นข้าวร่วงไปเราก็มองเห็น
แล้วเราหว่าน
ถ้ามองไม่เห็นก็ช่างมันเป็นไรก็หว่านห่างๆ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาหรอกอย่าไปซีเรียส
ครับ
ยังไงมันก็ขึ้นที่คุณไม่หว่านมันก็ขึ้นอยู่แล้วเอาเอาให้ดูหน่อย ไม่หว่านก็ขึ้นอยู่แล้ว ขึ้นเต็มเลย ถ้าคุณทำนาคุณจะรู้ดีข้าวไปที่แล้วงอกเต็ม หว่านนี่หว่านให้มันเท่ๆกันนะจริงไม่หว่านก็ได้ เอาข้าวเอาเอานาให้ดูหน่อยนาที่ไม่ต้องหว่านอ่ะ
ไม่ถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าหว่านทับตอซังไปเลยได้โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองลองลองทำดูครับ
ได้มีปัญหาอะไร คุณไปกังวลอะไรกับตอซังมีมากยิ่งดี เพราะผมตอซังคำนวณแล้วได้ประมาณไร่ละสิบสองตันเท่านั้นเอง เฉพาะตอฟางที่เหลือเนี่ยผมประมาณสิบสองตันต่อไร่
เพราะที่ผมผมทำปัจจุบันอยู่นี้คือผมจะเอ่อเอาน้ำเข้า
ครับ เออน้ำเข้าก็ได้เดี๋ยวมันก็ผูกเอง
ให้ให้มันมันสั่งหามันปลูก
มันผูกเอง
แต่ถ้าผมมันมีที่บางส่วนอ่ะผมไม่ได้ไถใช่ไหม
เออ
แล้วผมจะไปหว่านทับตอซังเลยผมก็ยังยังลังเลอยู่
อย่าไปหว่านทับตอซังหว่านแทรกหว่านแทรกหว่านทับตอซังหว่านยาก
ยังลังเลยังแทรก
ยากยากจริง
ครับ
ลองลองดิ
ครับครับ
ตอซังสูงขึ้นท่วมหัวอย่างงี้เนาะหว่านทับ ทับ ทับไม่ลงนะตอซังมันสูงอยู่อย่างเงี้ยแต่หว่านแทรกตอซังเนี่ยได้แต่หว่านทับตอซังนี่หว่านยากจริงๆนะลองทำให้ผมดูดิผมจะกราบคุณเลย
ครับขอบคุณมากครับ
หว่านทับยังไงนึกไม่ออกอะผมนึกที่คุณพูดไม่ออกหว่านทับตอซังทับยังไงต้นซางมันสูงเนี่ยเคยเห็นไหมต้นซางมันสูงเนี่ยสูงขนาดนี้แหละขนาดโอ๊กนี่แหละ เฮ้ยเอาเอาให้เขาดูหน่อยข้าวที่เกี่ยวเสร็จแล้ว
ไม่มัน
ให้ไม่ใช่เดี๋ยวถอยถอยถอย ถอยถอยไปอีกถอยไปอีกอันนี้มันล้มแล้วอันนี้มันปีอันปีอันนี้มันปีเก่าปีเก่าฟางมันล้ม เอาเอาปีใหม่ดิปีใหม่ อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูตอนที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวปีแรกอะ ให้ดูว่าตอซางมันสูงยังไงเอออย่างเงี้ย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 เนี่ยไอ้ขนาดนี้ไม่ต้องหว่านเลยฮะมันร่วงเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็อย่างเนี้ย หว่านแทรกเข้าไปเลยฮะไม่ต้องหว่านทับฮะ แทรกเข้าไปในตอซังเลยเนี่ยมันจะมาซางก็จะสูงอย่างงี้ใช่ไหม เออหว่านเข้าไปเลยหว่านแทรกเข้าไปเลย เออหว่านเสร็จแล้วมันก็เม็ดข้าวมันจะแทรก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 ร่วงมาอยู่ที่ดิน มันไม่ทับฮะ ลองหว่านทับตอซังให้ดูหน่อยผมยังงงหว่านยังไง
ก็คือต้นซังปกติมันก็ไม่ใช่ว่าสูงท่วมหัวนะครับก็สูงประมาณเอ่อฟุต
เอาก็แล้วแต่แต่มันแม้แต่มันจะล้มก็ตามเนี่ยคุณก็ทับไม่ได้
ครับ
พอหว่านปั๊บข้าวไม่ข้าวมันจะร่วงแซกแซกแซกลงดินเหมือนเดิม
คือการหว่านแทรกนะครับ
มันมันหว่านลงไปมันร่วงลงไปเองอะ
ครับครับ
ลองหว่านคุณลองแสดงให้ผมดูว่าหว่านให้มันวางอยู่บนซังนี่
ไม่ได้
ช่วยช่วยทำให้ดูหน่อยผมอยากรู้
ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้
<laughs> เข้าใจไหม
ครับครับครับ
เอ อเพราะนั้นหว่านทับตอซังเนี่ยยากจริงๆ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคพูดเล่นนะพูดเล่นเลยโกรธนะอย่าปาก็ต้องถามมัน
เดี๋ยวก็จะชินนะครับเพราะเราอยู่ในวงการเดียวกันนะครับจะเจอผมเจอมาหลายรายแล้ว <laughs> เจออย่างนี้นะครับประจำ
อ่ะมีอะไรไหมครับมีอะไรไหม ผมจะได้ลงเวทีนานก็จะได้ขึ้นบ้าง
ครับก็ถ้ายังมีอะไรสงสัยไม่กล้าถาม short note มานะครับเดี๋ยวเราส่งไปให้อ่ะครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ
ไม่ผม
ขอไม้เพิ่งเอาเอาเอา
เอาง่ายๆสบายๆขี้เกียจขี้เกียจ
นะก็ขออนุญาตอาจารย์นะครับ
ครับผม
เอ่อพอดีผมเพิ่งมาแล้วก็เพิ่งจะนั่งดูเห็นวิธีการทำของอาจารย์
ครับผม
คือใช้แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ
ครับ
แต่ผมดูลักษณะอาจารย์ที่ทำเนี่ยนะครับคือ จะขุดคลองเพื่อเลี้ยงปลาขอบขอบขอบปิ้งนาว่ากันเถอะเนาะครับเนาะ
ครับมีสองวัตถุประสงค์ครับ
ครับคือเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็ สำหรับให้ระบายน้ำให้แห้งจากพื้นผิวนาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วแล้วก็
ผมมองดู
เอาดินมาทำคะนาด้วย
ทำคะนาคะเนิก
เอ่อแล้วก็ภรรยาผมเป็นคนขี้เกียจเขาไม่ชอบหาบน้ำไปไกลๆเขาก็เอากระบวยตักรดต้นไม้ตรงนั้นมันง่ายดี
ครับ เนี่ยดูดูพื้นที่มันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ครั้นี้
เอาใจภรรยา ใช่ครับใช่ครับ
ผมจะพูดนะอย่างนี้ครับใช่ครับผมดูตรงนี้
อ่ารูปนี้รูปนี้ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ ยืนไว้ยืนไว้
แต่ถามว่าสภาพพื้นที่ของเนี่ยไออำเภอขามหรือว่าทุ่งนาของอำเภอขามเนี่ยครับ
ครับผม
มันเป็นระบบน้ำคลองไหลหลากหน้าน้ำมันก็จะท่วม
ครับ ครับก็ยิ่งสบายใหญ่ยิ่งสบายใหญ่
มันจะประสบปัญหาอย่างที่รักไทยบอกนะครับน้ำจะท่วม
น้ำท่วมทำทำคูสูงสูงครับ
แต่คราวนี้ นาที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับที่ส่วนมากเขาจะอยู่กันแบบว่า มันจะเปิดน้ำก็หากันระบายไปเรื่อยๆนะครับถาม
อ่าเราก็ไม่ให้เราก็ไม่ให้เราก็ขีดแค่ตัวเอาของเราคนเดียว
นั่นนะครับคราวนี้เวลาจะทำอย่างเงี้ยมันมันจะระบบมันจะยาก
ก็ก็ต้องไปคุยกับญาติใกล้ก่อน ให้รู้เรื่องว่าเราจะทำด้วยกันไหม แต่เราต้องกั้นน้ำของเราไว้ฮะ ผมเวลาน้ำฝนมาผมอัดใส่เลย ผมอัดน้ำฝนเก็บไว้นะสบายเมื่อปีที่ผ่านมาผมสบายจริงนะยี่สิบเจ็ดเมษายนน้ำท่วมนาผม
ครับ
น้ำฝนตกแรงมากปีที่แล้ว ผมเคยท้ากรมทรัพยากรน้ำบอกว่าถ้าคุณแน่จริงถ้าคุณทำให้น้ำท่วมเดือนเมษาสิปรากฏว่าปีที่แล้วยี่สิบเจ็ดเมษายนน้ำท่วมนาผม <laughs> สบายเลยเพราะยี่สิบเจ็ดเมษายนเก้าพฤษภาผมหว่านข้าวได้เลย
แต่ถามว่าถ้าผมถาม ถ้าทำนาในระบบ คนท้องถิ่นที่เขาทำกันคือไม่ไม่ขุดร่องตรง คันนาอย่างเงี้ยถามว่าทำได้ไหมครับแบบอาจารย์เนี่ย
ยากครับมันคุมน้ำไม่อยู่
อ่า ยากใช่ครับ
คุมน้ำไม่อยู่
ผมดูแล้วแต่ยากเพราะว่าทำระบบท้องถิ่นเราจะไม่ได้
ก็ไม่ต้องทำอย่างผมไง
ครับ
ถึงบอกว่าห้ามทำอย่างผมแต่ว่าคิดไม่เหมือนผมบอก
และอย่างหนึ่งสมมติ พวก แมลงที่รบกวนข้าวแบบแถวบ้านเราเนี่ยนะครับมันจะมีแมลงรบกวนแต่ถามว่าถ้าเกิดเราไปทำระบบนิเวศเหมือนอาจารย์แต่เราไม่ใช้เคมีนี่ผมว่า
เออ รูปถอย
แมลง
เออ
ที่อยู่รอบๆที่เราทำเนี่ยครับมันจะเข้ามารบกวนตรงนี้เราจะแก้ปัญหาได้ไหมครับ
มันนกนกมันจัดการหมด นกมันจัดการหมด ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้รู้เรื่องนะผมพูดจริงๆ ผมทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
แล้วก็นกมันก็ดูแลของมันเองไม่มีปัญหา
ที่ที่ของอาจารย์ทำเนี่ยบริเวณรอบๆของอาจารย์นี่เขาทำเหมือนอาจารย์หรืออาจารย์ทำคนเดียวเนี่ยครับ
ผมทำคนเดียว
ทำคนเดียว
ครับ
แล้วระบบนิเวศที่ว่าแมลงใกล้เคียงเนี่ยเขาไม่มารบกวนเลยครับ
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
ไม่มี ผมก็ไม่ทราบอะไม่เห็นมี
ครับ
แต่เขาก็ฉีดยากันเยอะ
แล้วพอก็ฉีดยามันไม่หนีมาของอาจารย์นะครับ
มันคงตายมันไม่ทำหนีมั้ง ผมไม่ทราบอะมันหนีมาก็โดนนกกินหมดฮะผมนกผมเยอะ
ครับ
นกผมเป็นฝูงเลยฮะ ผมมีต้นไม้จริงต้นไม้สูงนะดูดูดูเห็นด้านหลังไหมฮะเห็นไหมต้นไม้เนี่ยนกเต็มเลยครับ แล้วนกบินเต็มเลยฮะ แล้วมันจะกินข้าวตอนไหนข้าวยังเขียวนกมันกินข้าวไม่เป็นนะถ้านกมันกินข้าวเหมือนควายก็ยังพอว่า เนี่ยข้าวขนาดนี้นกจะกินได้ไงฮะอยากรู้จริง
แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับจะสังเกตอยู่ถ้าเป็นแถวนาผมเนี่ยครับเขาจะปลูกมะม่วงปลูกกล้วยมะพร้าวเนี่ยนะครับ แต่บริเวณนาที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้นะครับ ปรากฏว่าผลผลิตไม่ดีคือจะมีแมลงมาก
เพราะว่าเราไม่ทำร่องไงไม่ทำร่องไง
ครับแมลงจะลงจากต้นไม้ลงมาสู่ต้นข้าวมาก
มันก็แสดงว่าไม่มีนกแสดงว่ามีคนไปรบกวนนก